ค่าภาษีพรบที่ เจ็ดพัน กว่าบาทตามบริการที่ระบุไว้เลยค่ะ ยี่สิบเก้า คันนี้ก็ฟอร์เรเจอร์ได้ค่ะสิบประตูฮันเดอร์ XLT ค่ะจะเบียปี สองพันยี่สิบสอง เครื่อง สองพัน ออโต้ค่ะ special มั่นใจไม่แท้ด้วยราคา สี่แสนหกหมื่น บาท
เปิดราคาเลย
เปิดราคาเธอค่ะ เปิดได้เปิดเลยออนไลน์จ๋ากดเลย
มาเลยค่ะลูกค้ากระบะออโต้ออนไลน์
ออนไลน์ขอบคุณค่ะราคามาแล้วสตาร์บีราคาเลยค่ะ ตอนนี้สนใจในระบบไลน์ท่านได้กันเลยค่ะ กดบีราคามาเลยค่ะโฆษกนับตามไปให้ค่ะ ตอนนี้วิ่งไปแล้วที่ สี่ เจ็ด สี่ประเป็นสตาร์บีราคาเลยค่ะสี่สิบแปดเป็นราคาแปดสิบราคาตอนนี้ค่ะสี่สามแปดหมื่นบาทสี่ป่าสองป่าสี่กดได้ก็เลยค่ะสี่แปดแปดก็สุดเป็นราคาสี่เก้าสองค่ะสี่แสนเก้าหมื่นสองพันสี่ร้อยเป็นลงไปเป็นราคาสี่เก้าราคาตอนนี้สี่เก้าแปดสตาร์เลยค่ะห้าแสนบาทให้ราคามาสตาร์บีราคาเลยค่ะห้าแสนบาทราคาตอนนี้ห้าแสนบาทสองพันเป็นราคาห้าแสนสองพันห้าแสนสองพันนับหนึ่งห้าแสนสองพันนับสองสี่พันเท่าไหร่สตาร์เลยค่ะห้าแสนสี่พันหกพันเป็นราคาห้าแสนแปดพันราคาตอนนี้ค่ะห้าแสนแปดพันห้าแสนแปดพันนับหนึ่งห้าแสนแปดพันนับสองห้าแสนหนึ่งหมื่นบาทรับเป็นราคาห้าหนึ่งสองค่ะห้าแสนหนึ่งหมื่นสองพันสิบรับเป็นราคาห้าหนึ่งหกชื่ออะไรค่ะห้าแสนหนึ่งหมื่นหกพันห้าแสนหนึ่งหมื่นหกพันนับหนึ่งห้าแสนหนึ่งหมื่นหกพันนับสองหนึ่งแปดสองศูนย์ค่ะห้าสองสองค่ะห้าแสนสองหมื่นสิบรับเป็นราคาห้าสองสี่ห้าสองรับเป็นราคาห้าแสนสองหมื่นแปดพันรับเป็นราคาห้าสองแปดอีกสองพันไหมคะสามศูนย์ขอบคุณค่ะห้าสามสองค่ะห้าแสนสามหมื่นสองพันห้าแสนสามหมื่นสองพันนับหนึ่งห้าสามสี่สามหกค่ะห้าแสนสามหมื่นแปดพันรับเป็นราคาห้าสามแปดสี่ศูนย์สี่สองค่ะห้าแสนสี่หมื่นสองพันห้าแสนสี่หมื่นสี่พันรับเป็นราคาหกพันเชื่ออะไรค่ะห้าสี่แปดราคาตอนนี้ค่ะห้าแสนห้าหมื่นบาทซื้อตักบินราคาเลยค่ะห้าแสนห้าหมื่นบาทห้าแสนห้าพันนับหนึ่งห้าห้าสองค่ะห้าแสนห้าหมื่นสองพันห้าแสนห้าหมื่นสองพันนับหนึ่งสี่พันเชื่ออะไรค่ะห้าแสนห้าหมื่นสี่พันหกพันรับเป็นราคาห้าห้าหกค่ะห้าแสนห้าหมื่นแปดพันอีกสองพันไหมคะกดได้กดเลยค่ะห้าห้าแปดราคาตอนนี้ค่ะห้าแสนห้าหมื่นแปดพันนับหนึ่งหกศูนย์ขอบคุณค่ะห้าแสนห้าหมื่นสองพันรับเป็นราคาห้าหกสองค่ะห้าแสนห้าหมื่นสองพันนับหนึ่งห้าหกสี่เจ้าเรารับเป็นราคาห้าแสนห้าหมื่นหกพันห้าแสนห้าหมื่นหกพันนับหนึ่งห้าแสนห้าหมื่นหกพันนับสองห้าแสนห้าหมื่นแปดพันรับเป็นราคาเจ็ดศูนย์ขอบคุณค่ะห้าแสนเจ็ดหมื่นบาทห้าแสนเจ็ดพันนับหนึ่งห้าแสนเจ็ดพันนับสองห้าเจ็ดสองรับเป็นราคาห้าแสนเจ็ดหมื่นสองพันห้าแสนเจ็ดหมื่นสองพันนับหนึ่งห้าเจ็ดสี่ราคาตอนนี้ค่ะห้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พันห้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พันนับหนึ่งห้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พันนับสองห้าเจ็ดหกค่ะห้าแสนเจ็ดหมื่นหกพันห้าแสนเจ็ดหมื่นหกพันนับหนึ่งห้าแสนเจ็ดหมื่นหกพันนับสองห้าเจ็ดแปดรับเป็นราคาห้าเจ็ดแปดห้าแสนเจ็ดหมื่นแปดพันนับหนึ่งห้าแสนแปดหมื่นบาทรับเป็นราคาห้าแสนแปดหมื่นบาทห้าแสนแปดพันนับหนึ่งห้าแสนแปดพันนับสองห้าแสนแปดหมื่นบาทที่ป้ายหมายเลขสามศูนย์หนึ่งแปดเจ็ดมีมากกว่านี้เลยค่ะห้าแสนแปดหมื่นบาทที่ออนไลน์ค่ะ
นับสอง
นับสามไข่ค่ะ
ตกลงขายที่ราคา ห้าแสนแปดหมื่น บาท ลูกค้าออนไลน์ได้ไปนะ สามศูนย์หนึ่งแปดเจ็ด สามศูนย์หนึ่งแปดเจ็ด ได้ไป ห้าแสนแปดหมื่น บาท ขอบคุณลูกค้าออนไลน์ค่ะ เชิญไปต่อลำดับถัดไปได้เลยนะคะ